อ๋อสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับอั๋นรถไถซิ่งครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันวิสาขบูชาครับพี่น้องเบื้องหน้าเบื้องท่าครับศรีสะเกษครับ โอ้ฝนดีนะครับ งานก็ค้างคาอยู่เยอะนะครับ งานวานเขานะครับหลายเจ้าเมืองครับทางขาดเมืองน้ำเมืองท่านะครับ เอามือนี้ที่เด็ดครับ <laughs> เห็นยังบ่ครับคุณ สี่สิบเจ็ด ตัวเลี้ยงครับ ลงไปแล้วครับทางขาดนะแล่นมาซีๆกระจมนะครับ กะ พี่น้องครับ โบแมนว่าผมว่าดอกครับ อันเรื่องนี้เป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับ คือลักษณะแบบนี้เราต้อง ใส่ประสบการณ์ แล่นรถมาดุมๆแบบนี้เพิ่นสิมาเพิ่นสิมาดันปิดทางน้ำครับโอ้เนาะ ผู้เฒ่าเอ้าบ่ว่ากันครับเดี๋ยวลากเพิ่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอคาลากแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ อาการเป็นจั่งใดนะครับ เบิ่งครับน้ำ นี่คือเลิกแห้งเลยครับนี่แมคโครหลอกลงไปนะครับเบิ่ง น้ำไหลนะครับ จุดล้นทางอยู่แล้วนะครับ
หินนาจนมันเหนื่อยลงไม่แห้งอะ
ครับ ดินมันขาดออกนะครับรอนาจม
ไอ้ขี้ดินมันหยาบมันจะมันจะเหนื่อยลงพังลงหมดนั่น ดีนั้นบ่สุดลงแห้งหมดเก่า
ขาดออกหมดแล้วนี่ ดินขาดออกหมดเลย ยังมันมันฆ่ากันแท้อยู่วะข้างนั้น
แต่มันกระแทกเก่าทีนะ
แค่เก่ามันเกาะกันแค่เก่า
อืม
ล่อล่อพี่เกาะกันแค่เก่าคือ
นะครับขาดเบิดครับ พานนี่ยกสุดแล้วบ่ครับนี่
เออ
เออแก้ว แม่นแม่นอยู่หัวมันสิ
แต่ว่าดึงถอยปืนมันโดดขึ้น
มันไม่เหยียบไม้เลย
เออนี่
เหยียบแป้นเลย
เหยียบแป้นเหยียบไม้นี่ นี่
เผลอๆมันสิจมมาเรื่อยเลยนี่
ตามมันบ่ทันสุดแฮงนี่นี่ล้อหน้าหมู่นี่
มันไม่เหยียบแป้นเลยเหยียบไม้เลย
เออ ดึงมาปุ๊บมันมันเหยียบไม้ตัวนี้ปุ๊บแล้วท่านล้อหน้าสิจมลงทันทีเลยเด้
เจ็ดครับ
เอามาขวางไว้ก็ได้เนาะ
เออมาห่วงไว้นี่นี่นั่นตึงข้างหน้าข้างหลังนี่ข้างนี้
ค้อนก็ได้ครับ แป้นก็ได้ อู้ย
สุด แต่ว่ามันเหยียบปุ๊บมันก็สิเดืองมาฮอดต้นแกนปุ๊บมันก็เดืองหางมันขึ้นทันที
เออมันเหยียบฮอดมันสิมันเหยียบไม้มันสิบ่ได้สุดลงอีก
นี่ไม่
นี่ล้อนี่ก็
เมียนเมื่อแล้วนั่นไม่ในปูน เมื่อวานก็พี่ดี ถ้าบ่ว่างก็สุดลงหมด ดินแตกลงไปเลยแหละ
ไว้มันก็แห้งลื่นลงไปเลยสิ โอ้จะได้อาหารเที่ยงเขาอ่ะ
มันคอยว่าจะไม่จะหันไป
หลอดไปได้แล้วชีวิตติดนั่นอีก <laughs> คิดว่าจังได๋สิน้ำจงเลงเยอะสิไปดันเอา
ออกกระติดเข้ากระติดท่านลักษณะนี้
ผมแม่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปปิดทางน้ำนั่นกอมันนี่อันนั้นนั่นแต่หนักแห้ง ลงหมดคันเลยติ
มองไปว่าปัจจุบันเขานี่ถ้าปล่อยแห่งนี้มันจะลงได้บัว มันนี่นี่มันต่ำซื่อๆไหนถ้าสูงนี่ยังจะปัดลงไปขัดเลย
ใช้ลงไปข้างล่างแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องขี้ดินมันขาดนะครับ ไถไถลงไปเบื้องน้ำครับ <laughs> แล้วมาได้ยังไงเอาคิดว่าเอา
มันบ่ไป มันนิ่มมองไหนอันนี้มันแกนเห็นจะนั้นก็บ่มาอยู่แล้ว
ครับพี่น้อง <laughs> ก็ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ไปใส่นอกหัวหน้ากู นี่คือเงินหนึ่งร้อยบาทครับ <laughs> หนึ่งร้อยบาทนะครับ ถามว่าหนึ่งร้อยบาทจากอิหยังครับ <laughs> กัดจากที่ลากรถแหละครับเมื่อกี้บอกว่าบ่เอาบ่เอานะครับเราก็จกมาให้จำเงินจำนวนหนึ่งนะครับแต่ว่า เราก็คุ้มเสียวให้นะครับก็เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เลยเอาน้ำเหล้า จำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับที่เหลือก็คือเราไปหมดนะครับ <laughs> จริงๆ ถ้าเป็นรถในในโซนแถวบ้านนะครับถึงสิเป็นบ่ค่อยมักคุ้นชินกัน หรือสิจั่งใดนะครับ ก็บ่เคยเอาเด้ครับบ่เคยเอานะครับเว้นเสียจากว่า ด้วยเหตุผลบางประการนะครับจั่งสิเอา นะครับซึ่งเหตุผลบางประการนั้นผมก็บ่สามารถบอกได้นะครับว่าเป็นเหตุผลหยังนะครับเอ้า ก็ มันก็หลายเหตุหลายปัจจัยนะครับเนาะก็ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือนะครับ โอเคครับพี่น้องมื้อนี้ เอ่อวันหยุดนะครับก็เลย เดี๋ยว เฮ็ดคลิปนะครับ <laughs> ต่อจากคลิปที่ ลากรถเมื่อกี้เลยนะครับเป็นคลิปเดียวกันนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไป ไถ อันป่ายูคาครับ ไถปลูกยูคาบ่แม่นไถป่ายูคาดอกครับ ไถป่ามันล่ะครับแต่ว่าปลูกยูคานะครับ เดี๋ยว วิถีชีวิตมื้อนี้ก็สิเป็นจั่งใดนะครับมื้อเช้าก็ลากรถไปแล้วนะครับ กะ เป็นหยังคือจังแล่นไปตกจังสันนะครับ ผมบอกเลยเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ สำคัญแห้งก็คือประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์นะครับ ผมบ่ได้ว่าผู้ใดมีประสบการณ์น้อยหรือประสบการณ์หลายนะครับ แต่ว่า ขึ้นอยู่กับว่าผู้นั้นสิใช้ประสบการณ์ให้เป็นประโยชน์บ่นะครับ อย่างพ่อใหญ่เมื่อกี้นี่นะครับ ผมคิดว่าแกน่าจะบ่มีประสบการณ์เรื่องของ เอ่อเรื่องของการติดหล่มนะครับ คือแกประมาทนะครับ ประมาทประมาทแบบใดวะติครับ คือแกเอารถเดินไปในทางถนนนะครับ ถนนที่เพิ่งปั้นใหม่นะครับแมคโครปั่นอ่าแมคโครปั่นต้นคลิปที่ผมไปถ่ายแมคโครนะครับ ที่แคทสามหนึ่งสามที่ ผมไปถ่ายแมคโครซื้อคลิปนะจะเป็นซื้อว่าความฝันอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อ่าแมคโครปั่น ปั่นตอนนั้น ที่นี่น้ำก็เต็มครับพี่น้องสองข้างทาง เล่ากะยังเอารถไปนะครับ จริงๆผมเบิ่งจากร่องรอยนั่น ดินมันขาดไปตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ มันขาดไปหล่อหนามันขาดไปเห็น ซึ่งณจุดนี้เองนะครับถ้าเกิดเป็นคนมีประสบการณ์นะครับ เขาเจ้าก็สิเอารถถอยออกมานะครับ แต่แกกะ แกกันยังไปนะครับกะเป็นจากนั้นจากสันแหล้วครับ เมื่อกี้ลากลากถอยมาจนหอดคันแท้ได้ครับมาจนหอดคันแท้ไล่ขวางนะครับจังขึ้นได้นะครับ เพราะว่า มันถลายลงน้ำนะครับ ผมก็ไปไทยเบิ่งนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนขับรถคันที่ติดนะครับแล้วพ่อตาเป็นคนขับรถลากนะครับ เพราะว่าเจ้าของรถเองบ่หานขับนะครับ <laughs> เอาว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งไถปลามันนะครับ คลิปนี้อาจสิยาวหน่อยจักหน่อยนะครับ ไปเบิ่งวิถีชีวิตมื้อนี้นะครับ แต่ละมื้อ เฮ็ดหยังนะครับ เอากะเดี๋ยวเอารถไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ อ่ะพี่น้อง ใกล้สิถึงแล้วครับใกล้สิถึง อ่าหม้องสิไปไถยูคาปลูกยูคานะครับ กะเบิ่งสภาพแวดล้อมแถวนี้ครับ เป็นโนนเป็นป่านะครับ นี่นะครับ อยู่บนเทิงโนนนะครับ ณ ที่แห่งหนึ่งแถวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ กะ เป็นป่ามันนะครับ เป็นป่ามันแล้วก็ป่าแผ้วถางนะครับ แถวนี้บางแปลงก็มีโฉนดนะครับ บางแปลงก็บ่มีโฉนดนะครับ เช่นที่ของแม่ผมนะครับก็บ่มีโฉนดนะครับ ซื้อไว้ประมาณได้ สามสี่ ปีแล้วครับ จำนวนสองไร่นะครับ ก็ เป็นสัญญาซื้อขายนะครับบ่มีโฉนดแล้วก็ เป็นที่คล้ายๆว่าเป็นที่จับจองนะครับพู้นล่ะครับรถ เอ่อเพิ่นมาปลูกยูคานะครับ อันสาเหตุที่ สาเหตุที่มาปลูกยูคานะครับ แต่ก่อนก็เป็นป่ามันนะครับนะ ที่นี่ มัน มันบ่คุ้มทุนครับ มันไกลจากบ้านแล้วก็มันบ่ได้พอพอสมควรนะครับ ก็เลยแปรสภาพนะครับ เป็นป่ายูคา ปลูกปล่อยนะครับ พุ่นล่ะครับสี่สิบห้าตัวแรงไถอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับแถวนี้ก็สวนยางก็มีนะครับ ทางนี้ก็ทะลุไปอำเภอเมืองจันทน์นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ มาหาเห็ด ไร่เห็ดภูนะครับเฮ็ด วันหยุดนะครับก็ไปเรื่อยๆ <laughs> เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่า สี่สิบห้าตัวแรง เฮ็ดหยังอยู่นะครับพุ่นล่ะครับทางพุ่นล่ะครับ นี่นะครับทางเขามันก็สิลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยว พาลงจากรถนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาบ่ทัน นี่แหละครับสองไร่ หัวมันถึงสองไร่จักบ่นะครับ ปลูกมันบ่ค่อยได้นะครับก็เปลี่ยนแปรสภาพเป็น ปลูกยูคาไป ให้มันแล้ว นะครับ ไปเขาทากไว้ครับเลย จักต้นละโนด
โอ้ได้มา พันสอง
มันพอปะล่ะ
บ่พอหรอก
เปียกแห้งอยู่ด้วยเนาะนี่ เฮ้อ ไซซีโร่นะครับครับ แลนประมาณนี้นะครับ มันยังหลายอยู่นะ อ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็จักพามาเฮ็ดหยังดอกนะครับมาเบิ่งรถไถเบิ่งเขาป่าเขาดงไปนะครับ ก็บ่มีสาระอิหยังมากมายนะครับ หลายนาทีอยู่นะครับก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับอันรถไถซิ่งสวัสดีครับ